สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วน้องฝนฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะพี่ๆวันนี้นะคะน้องฝนก็มีรถเข้าใหม่มาอีกหนึ่งคันนะคะ กับ Suzuki c s คันนี้เลยนะคะเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะ รับประกันนะคะ รถที่ร้านเราไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนค่ะพี่ๆพี่ๆคนไหนนะคะ ที่กำลังตามหารถเก๋งนะคะอีโคคาร์นะคะ เอาไปใช้งานนะคะ เอาไปขับนะคะ วันนี้น้ำฝนจัดมาให้แล้วนะคะสำหรับรถเก๋ง Suzuki c s นะคะนี่ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ รับประกันโครงสร้างหลักค่ะว่ารถที่ร้านเราไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนค่ะพี่ๆพี่ๆคนไหนนะคะที่กำลัง พี่ๆคนไหนนะคะ ที่กำลังหารถใช้งานหารถขับนะคะ วันนี้นะคะห้ามพลาดเลยนะคะ รับประกันว่ารถของน้องฝนสวยทุกคันเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ พูดคุยกันได้นะคะ สนใจคันไหนอยู่อยากได้รถเก๋งผ่อนเบาๆผ่อนไม่หนักนะคะ วันนี้น้ำฝนจัดมาให้แล้วนะคะสำหรับ Suzuki c s ปี 2021 คันนี้ราคาเพียง 279,000 เท่านั้นนะคะ ประวัติดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะพี่ๆประวัติดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทน้องฝนจัดให้ได้นะคะคันนี้รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์รับประกันโครงสร้างหลักรถที่ร้านของเราไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้100%ค่ะพี่ๆ พี่ๆคนไหนนะคะ ที่กำลังหาอยู่นะคะ วันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ สอบถามกันได้นะคะ ปรึกษากันได้นะคะ สอบถามกันได้นะคะ ใครเข้ามาก็พูดคุยกันได้นะคะ มองหารถเก๋งสักคันนะคะ วันนี้น้ำฝนจัดมาให้แล้วนะคะสำหรับ Suzuki c s นะคะคันนี้เลยนะคะ รับประกันรถที่ร้านของเราไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ใครที่สนใจอยู่นะคะ มาหาน้ำฝนได้เลยนะคะ ที่ร้านนะคะ มีรถแค่คันนี้คันเดียวสีสวยสีหายากนานๆเข้ามาครั้งหนึ่งนะคะ รับประกันโครงสร้างหลักไม่มีชนอย่างแน่นอน ไม่มีความอย่างแน่นอนนะคะผ่อนเบาๆเริ่ม 4-5,000 เท่านั้นนะคะ ประวัติดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ที่ร้านน้ำฝนมีทั้งหมด 3 สาขานะคะสำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพนะคะ มีนบุรีนะคะ แล้วก็อยู่สุราษฎร์ธานี 2 สาขานะคะ สุราษฎร์ธานีนี่น้ำฝนอยู่ตรงนี้นะก็คืออยู่ที่สี่แยกตาปานนะคะบัวมุมตาปานเลยเนาะแล้วก็อีกหนึ่งสาขาอยู่ทางไปสนามบินนะคะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลยนะคะ ใครเข้ามาก็พูดคุยกันได้สอบถามกันได้นะคะพี่ๆสนใจคันไหนอยู่รุ่นไหนอยู่สอบถามน้องฝนได้เลยนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็สอบถามกันได้หารถเก๋งผ่อนเบาๆหารถเก๋งขับ วันนี้น้ำฝนจัดมาให้แล้วนะคะ พี่ผ่อนเบาๆผ่อนไม่หนักนะคะ วันนี้จัดมาให้แล้วนะคะ ใครที่หาอยู่เนาะห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะ พูดคุยกันได้นะคะพี่ๆพูดคุยกันได้นะคะ สนใจรถคันไหนอยู่สอบถามได้เลยนะคะ มีประวัติไม่มีประวัติอยากจะมาออกรถกับน้องฝนสักคันออกได้ไหมออกได้ค่ะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ให้มีแหล่งที่มาของรายได้ให้ชัดเจนนะคะ ก็สามารถมาออกรถกับน้องฝนได้นะคะ ใครที่แบบว่าหาอยู่นะคะ ผ่อนเบาๆนะคะ ผ่อน 4-5 พันนะคะ พี่ห้ามพลาดเลยนะคะ ผ่อนเบาๆผ่อนไม่หนัก 4-5 พันเท่านั้นนะคะ ประวัติดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็สอบถามกันได้พูดคุยกันได้เนาะพี่ๆอ่ะอย่ามัวแต่มองนะคะ เดี๋ยวรถจะติดจองตอนนี้รถน้อยมากนะคะขาดสต็อกเลยค่ะพี่ๆรถขาดสต็อกเลยนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ หารถเก๋งเบาๆผ่อนเบาๆผ่อนไม่หนักนะคะ วันนี้นะคะมาเลยนะคะพี่ๆน้ำฝนจัดมาให้แล้วนะคะ ผ่อนเบาๆผ่อนไม่หนักเนาะสำหรับ Suzuki Ciaz คันนี้กันเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ พูดคุยกันได้นะคะ รถเก๋งอีโคคาร์นะคะ เก๋งประหยัดน้ำมันนะคะ เล็กกระทัดรัดนะคะ ผ่อนเบาๆนะคะ Suzuki Ciaz คันนี้เลยนะคะ นี่ดวงไฟไม่มีคราบเหลืองใสสะอาดใสกิ้งนะคะพี่ๆรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ รับประกันโครงสร้างหลักรถของน้ำฝนไม่มีชน ไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่แท้ 100% นะคะพี่ๆไม่แท้ 100% นะคะ ใครที่สนใจอยู่นะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ สอบถามกันได้นะคะ อยากจะได้รถสักคันเอาไปใช้งานนะคะพี่ๆวันนี้น้ำฝนจัดมานะคะ ใครที่หาอยู่เนาะสนใจคันนี้นะคะ ปรึกษาน้ำฝนได้เลยนะคะ Suzuki Ciaz คันนี้เนาะสีดำสวยๆคันนี้เลยนะคะ ภายในภายนอกสวยมากนะคะ เดี๋ยวน้ำฝนพาเวียนดูรอบคันนิดนึงนะคะ ยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะคะพี่ๆนี่ยางเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ สวยมากนะคะพี่ๆออกรถกับน้องฝนเพียง 999 เท่านั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูภายในนิดนึง นี่เลยค่ะ นี่เลยภายในสวยงามมากนะคะ พี่รถเก๋งประหยัดน้ำมันนะคะ รถเก๋งประหยัดน้ำมันนะคะ รับประกันว่ารถที่ร้านของเราไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะคะพี่ๆใครที่หาอยู่นะ รีบตัดสินใจเลยนะคะ รีบตัดสินใจนะคะ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ สนใจรถคันไหนรุ่นไหนก็สอบถามกันได้นะคะใครที่สนใจอยู่นะคะ ปรึกษาน้องฝนได้นะคะ มีประวัติไม่มีประวัติอยากจะมาออกรถสักคันนะคะ สอบถามกันได้เลยนะพี่ๆปรึกษาได้นะคะ หารถรุ่นไหนอยู่สนใจรถคันไหนอยู่สอบถามได้เลยนะคะ ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะ นี่ให้ดูกันแบบชัดๆนะคะ เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะพี่ๆเม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะ ไม่มีชนอย่างแน่นอนนะจ๊ะพี่ๆใครที่หาอยู่นะ สภาพสวยๆ สภาพเดิมๆนะคะ วันนี้นะคะมาออกรถกับน้องฝนนะคะ ได้ไปเลยนะคะ ขับฟรี 90 วัน ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี 2 ครั้ง 20,000 กิโลค่ะ และมีบัตร SRT Family Card นะคะ ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานกันเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ โทรหาน้องฝนได้เลย 081-093-2445 081-093-2445 นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามค่ะพี่ๆเดี๋ยวน้ำฝนพาดูภายในนิดนึงนะคะ เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นเบาะเดิมโรงงานเบาะสวยนะคะพี่ๆเบาะสภาพสวยนะคะ นี่เลยค่ะ ภายในนะคะ สะอาดสะอ้านนะจ๊ะ ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ นี่เครื่องเสียงวิทยุใช้งานได้ปกตินะคะ สภาพสวยมาก สภาพสวยมากพี่ๆตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะ ใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ พูดคุยกันได้สอบถามกันได้ ใครที่หารถเก๋งผ่อนเบาๆผ่อนถูกๆนะคะ วันนี้นะคะ น้องฝนจัดมาให้แล้วนะคะ พี่น้องฝนจัดมาให้แล้วนะคะ ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ สอบถามกันได้นะคะ พูดคุยกันได้นะคะพี่ๆมองหารถคันไหนอยู่สนใจรถคันไหนก็สอบถามได้เลยนะคะ พี่ๆสอบถามกันได้นะจ๊ะ อ่ะ นี่ ใครที่เข้ามานะคะ สอบถามได้สนใจคันไหนรุ่นไหนก็ปรึกษาได้เลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวฝนแกะเม็ดอาร์ตให้ดู โอ้เขามาหน้าร้านมาจองกันแล้วนะคะ เมื่อกี้หนึ่งคันนะคะซิตี้ด้านข้างๆน้ำฝนนะคะ ใครที่สนใจซูซูกิเซียสอยู่รีบจับรีบจองกันใครสนใจรถเก๋งอีโคคาร์รีบจับรีบจองกันเลยนะคะ นี่ค่ะเม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะจ๊ะพี่เม็ดอาร์ตกลมสวยงามรับประกันว่ารถไม่มีชนมาอย่างแน่นอน ไม่มีพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอน มั่นใจได้เลยนะคะ พี่ๆมั่นใจได้สนใจอยู่นะคะ รีบจับรีบจองกันได้นะจ๊ะออกรถไม่กี่บาทนะคะ สนใจกับน้ำฝนจองเพียง 999 เท่านั้นนะคะ จองกับน้ำฝนเพียง 999 เท่านั้นนะคะ ประวัติดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ประวัติดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับ Suzuki Ciaz นี่นะ อ่ะ สีดำสวยๆคันนี้นะคะ พี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะฟรีดาวน์ได้นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ สอบถามกันได้สนใจรถคันไหนอยู่ปรึกษาได้เลย นี่ลูกค้ามาหน้าร้านจองซิตี้คันนี้ไปเลยเมื่อกี้ ลูกค้ามาหน้าร้านมาจองซิตี้คันนี้เลยนะ นี่เขามาจองซิตี้คันนี้เลยนะคะเมื่อกี้นี่ลูกค้ากำลังจัดไฟแนนซ์นะคะจองกับน้ำฝนเพียง 999 เท่านั้นนี่เขามาจองซิตี้คันนี้นะคะ เมื่อกี้นะคะพี่ๆคนไหนที่สนใจอยู่นะคะ รีบมาจับมาจองกับน้ำฝนนะคะเพราะตอนนี้รถขาดมาก ตอนนี้รถขาดสต็อกมากเลยนะ สนใจคันไหนอยู่ปรึกษากันได้เลยนะคะ วันนี้น้ำฝนมาในส่วนของรถเก๋งเล็กอีโคคาร์นะคะ ประหยัดน้ำมันนะ ของที่ร้านมีทั้ง Suzuki Ciaz นะคะ แล้วก็นิสสันมาร์ชนะคะ Suzuki Ciaz เป็นรถที่สวยมากนะคะพี่ๆเป็นรถที่สวยมากนะคะ ภายในไม่ได้เล็กเกินนะคะ ไม่ได้ใหญ่เกินนะคะ กระทัดรัดเนาะมันกระทัดรัดนะคะ พี่ภายในสวยงามมากนะจ๊ะพี่ๆคนไหนที่สนใจอยู่นะคะ นี่เลยค่ะพี่ๆนี่เลย ภายในสวยนะ มีแค่คันนี้คันเดียวนะคะ ใครเร็วใครได้นะคะ ใครเร็วใครไล่จองกับน้องฝนเพียง 999 นะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านเราก็คืนให้นะคะ มาดูรถไม่ชอบเราก็คืนให้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะพี่ๆสนใจก็โทรหาน้องฝนได้เลยนะคะ 081-093 2445 081-093-2445 นะคะ ขายรถจริงนะคะ มีหน้าร้านจริงไม่ต้องกังวลเลยนะคะ นี่มีด้านหลังด้านหลังมีกล้องมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ พี่คุ้มมากๆเลยนะคะอุ้ย ร้อนมากแม่อ่ะ ใครสนใจนะคะปรึกษาน้องฝนได้เลยนะคะฝนกดไม่ได้ปรึกษาได้นะคะ ซูซูกิเซียสคันนี้ปรึกษาได้เลยสนใจก็สอบถามได้นะจ๊ะ ไม่ซื้อไม่ว่าอยากซื้ออยากสอบถามรายละเอียดสอบถามได้เลยนะคะพี่ๆ สนใจคันไหนอยู่ก็สอบถามกันได้นะคะนิสสันมาร์ชก็มีนะคะนิสสันมาร์ชก็มีนะจ๊ะ ผ่อนเบาๆนะคะผ่อนไม่หนักนะคะวันนี้ฝนมาในส่วนของรถเก๋งอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะคะสนใจคันไหนอยู่รุ่นไหนอยู่แคปหน้าจอทักหาน้องฝนได้เลยบ้านเขียวกันได้เลยสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาได้สอบถามได้มองหารถคันไหนอยู่สนใจรถรุ่นไหนสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆสอบถามกันเข้ามาได้เลยจ้า สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยค่ะพูดคุยกันได้ทั้ง2ช่องทางเลยนะคะอ่ะสนใจเซียสใช่ไหมได้ค่ะพี่นี่เลยค่ะซูซูกิเซียสคันนี้นะคะผ่อนไม่หนักผ่อนเบาๆนะคะผ่อนไม่หนักผ่อนเบาๆนะคะพี่คันนี้เนาะ ราคามิตรภาพนะคะผ่อนไม่หนักเลยนะสนใจคันนี้อยู่นะคะออกรถกับน้องฝนเพียง999ก็จัดให้ได้ประวัติดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะใครที่สนใจอยากได้รถสักคันนะคะผ่อนเบาๆผ่อนไม่หนักวันนี้ต้องมาออกรถกับน้องฝนเท่านั้นนะคะสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วนะอยากดูภายในได้ค่ะพี่ได้ค่ะ อ่ะ ภายในคันนี้สวยนะ นี่เลยค่ะพี่ๆสวยนะ นี่เลยค่ะ ภายในสะอาดสะอ้านนะคะไม่มีรอยยันรอยเจิมนะคะ สภาพสวยนะคะพี่สภาพสวยนะ มีใครสนใจไหมเอ่ย มีใครสนใจไหมคะทักมาได้เลยนะคะทักมาได้นะคะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะพี่ๆมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านออกรถกับน้ำฝน999นะคะนี่เลยภายในสวยสะอาดสะอ้านนะจ๊ะ อ่ะ ใครเร็วใครได้นะคะตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะลูกค้า walk in มาหน้าร้านเมื่อกี้เขามาสนเนี่ยเขามาจัดคันนี้ไปนี่จัดไฟแนนซ์แล้วนะคะลูกค้าจัดไฟแนนซ์แล้วนะคะบอกแล้วใครเร็วใครได้ตอนนี้รถขาดสต็อกเยอะมากนี่มีหน้าร้านจริงนะพี่ไม่ได้ขายของไม่ได้ขายฝันเนาะมีหน้าร้านจริงนะคะอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเมื่อกี้ลูกค้ามาจองคันนี้ไปนะคะอ่ะใครที่สนใจซูซูกิเซียสนะคะทักมาหาน้องฝนได้นะจ๊ะ ทักมาได้เลยนะคะนิสสันมาร์ชก็ทักมาได้นะคะพี่ๆมีให้เลือกหลายคันกันเลยนะคะ วันนี้มาในส่วนของรถเก๋งอีโคคาร์รุ่นประหยัดน้ำมันนะคะพกพาสะดวกไปไหนก็พาไปได้ง่ายเนาะ ใครหาอยู่นะคะ ก็สอบถามกันได้นะคะพี่ๆหรืออยากจะเป็นรุ่นอื่นนะคะ อยากจะเป็นรุ่นอื่นก็มีนะคะ รุ่นอื่นก็มีนะคะนี่ค่ะ นี่เลยนะจ๊ะ มีหลายคันหลายสีให้เลือกเลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่สี่ที่ร้านนะผ่อนประมาณ 5,000 นะคะ ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 5,000 นะคะพี่ๆสนใจคันไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ปรึกษาได้นะคะ อยากจะทราบรายละเอียดข้อมูลการออกรถหรือเอกสารการออกรถสอบถามได้เลยนะคะ คันนี้ดีกว่า Toyota Corolla Cross นะคะ เครื่อง 1.8 Hybrid Entry Hybrid คันนี้นะ เป็นรถเก๋งประหยัดน้ำมันนะคะพี่เป็นรถเก๋งประหยัดน้ำมันนะคะ พกพาสะดวกไปไหนได้ง่ายเนาะพี่ๆคนไหนนะคะ ที่กำลังหาอยู่นะคะ ประหยัดน้ำมันคันนี้เลยนะคะน้องฝนก็จะแนะนำเป็นคันนี้เนาะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้นะคะ 2 ปีนะคะ 10,000 กิโลรับประกันโครงสร้างหลักรถที่ร้านไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้100%นะคะ มั่นใจได้ของเรามีการตรวจเช็คให้มากกว่า 500 จุดนะคะ มีบริษัทนอกคู Inspection และ Teacher นะคะ เข้ามาตรวจเช็คว่ารถคันนี้นะคะ ชนมาไหมมีคว่ำมาไหมน้ำท่วมมาไหมถ้าตรวจเจอนะคะ ทางร้านรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยค่ะพี่ๆ ทางร้านรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์มาได้สอบถามกันได้เนาะอ่ะที่ร้านนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ จองกับน้องฝนเพียง 999 ค่ะ ฟรี 90 วัน ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี 2 ครั้ง 20,000 กิโลค่ะ และมีบัตร SRT Family Card นะคะ ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานค่ะ พี่ๆ คนไหนที่สนใจนะคะ อยากจะปรึกษาเรื่องเอกสารการออกรถนะคะ ปรึกษาได้เลยนะคะ โทรหาน้องฝนเลยค่ะ 081 093 2445 081 093 2445 ออกรถไม่ยุ่งยากค่ะ ประวัติดีก็ฟรีดาวน์ได้นะคะ สนใจก็โทรหาน้องฝนได้เลยค่ะ เบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์ได้นะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ พูดคุยกันได้นะคะ สนใจคันไหนรุ่นไหนสอบถามได้เลยค่ะพี่ๆ ปรึกษาได้นะคะ ที่ร้านมีทั้งหมด 3 สาขานะคะสำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพมีนบุรีนะคะ แล้วก็อยู่สุราษฎร์ธานี 2 สาขาค่ะ สุราษฎร์ธานีอยู่ที่สี่แยกตาปานนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งสาขาอยู่ทางไปสนามบินเนาะใกล้ที่ไหนไปที่นั่น สนใจก็ปรึกษากันได้เลยค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ